ดีเปิดไฟให้ตรงนี้ก็ไปที่มืดเนาะเนี่ยเนี่ยดีเปิดไฟให้ตรงนั้นมันมืดไม่ต้องไป
แค่ตรงนี้
เออ ปอก็ไม่ขอเขา
แล้วพอโยนไปไกลๆได้ไหม
เออ ใช่นะดีก็มัน
เนี่ย
หกโมงครึ่งแล้วหนูปอมันไม่ช้ายังไง มันเลทมาตั้งเขาให้เวลาแค่หกโมงเองหกโมงครึ่งเนาะ
ทำไมมันไม่มาล่ะ
แล้วมิวสิกก็ไม่มีเพื่อนมันก็ร้องอะดิเออ
สงสัยถ้าเกิดเราไปมันเห็นอาหารเดี๋ยวมันก็มา
ปอก็น่าจะขอเขาตั้งแต่ห้าโมงครึ่งห้าโมงแม่บอกว่าลูกไม่สบายพาลูกไปหาหมอ ปอก็อยู่จนหกโมงครึ่ง
ปลาไปไหนหมดอ่ะ
สงสารมิวสิกมันไม่มีเพื่อนนะเด็กมันไม่มีเพื่อนมันก็ไม่
กินไหม
อืมไม่เห็นมีตัวอะไร
อยากอยู่เด็กปอมันเห็นเงียบๆอะ
นี
ในโรง่เรียนเวลาเนี้ยเงียบๆห้าโมงครึ่งมันก็เงียบแล้ว
เดี๋ยวน้องฟ้าขออยู่ตรงนี้ประมาณนี้
ถ้าเป็นครูทัศน์นะครูทัศน์บอกกลับแล้วนะนะ
ดูดิจะมีปะ
เอาเหรอเออครูทัศน์แกอยู่ทุกวันเลยเว้ย
อะไรดิน้องฟ้าเห็นมันไปกินแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ย
เอามา
กินแล้วปลาใหญ่กินแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
อ่าอ่า
ดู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 
เนี่ยชวนลูกกลับบ้านซะ
ดูดีดูดี
เฮ้ยมันขยับใหญ่เลย
เออเออชวนลูกกลับบ้านซะ
ไฟตรงนี้
มาหกโมงครึ่งค่อยมาหับลูกแม่เนี้ย
เดี๋ยวดีไฟตรงนี้เปิดตรงไหนอ่ะ
กันเป็นเวรมีละตาย มีอีโคครูทัศน์กลับมาแต่หาโมงครึ่งแบบนี้ไปอยู่แบบนี้หรอก
เดี๋ยวดีครับ ไฟตรงนี้เปิดยังไงอ่ะ ไฟตรงนั้นอ่ะ
ปลั๊กมันอยู่ไหนไม่รู้ ไม่อาหารปลาตรงนู้นไปไม่ได้นะลูกมันล่มลงนะนะเดี๋ยวเราจะตกน้ำกันอาหารปลา
สวัสดีค่ะ
ให้อาหารปลาตอนกลางคืนหมดแล้วให้อาหารปลาตอนกลางคืน
นี่ฝั่งนี้มันก็เริ่มมากินแล้ว
เหรอมามา
เอาเทเทฝั่งเดียวนี่แหละที่มันมีไฟนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเจอปลา
อ่า กินอิ่มหนำสำราญกันทุกตัวทุกตัว
ดูขยะด้วย
กินอิ่มหนำสำราญกันทุกตัวทุกตัว ชาตินี้ข้าให้แกชาติหน้าแกก็ให้อาหารข้าบ้างนะ
นี่อย่าเอาหมดดิ
ถ้าข้าเกิดเป็นเจ้า
ทุกคนขอบ้างนะ
นี่ขนมปังขนมปังแพ็คใหญ่ๆปลาอิ่ม
นี่น้องฟ้าอยากป้อนอาหารปลาตรงนี้
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ให้เป็นแผ่นเลยเหรอ ฉีกไหม
เฮ้ยน้องฟ้าขอน้องฟ้าขอน้องฟ้าขอ
อ่า กินกินกิน
เฮ้ยน้องฟ้าขอดิ
กินกินกิน
โยนลงต่อหน้านี่ไม่ต้องโยนไปไกล
กินกินกิน
น้องฟ้าอยากไปปล่อยตรงนู้นบ้างอ่ะ
อ่ะน้องฟ้าถือสปาร์มเฮาส์ก็ได้เดี๋ยวนี้เอาอาหารสำเร็จให้
แล้วเอาวางก่อนได้ไหมเดี๋ยวนี้
นั่นไงมาแล้ว
เฮ้ย
น้องฟ้าเอามาให้ฝั่งนี้มันจะได้ปลา มันจะได้มารวมกันตรงนี้
น้องฟ้าแล้วเป็นสีหนูจะให้ไหมเนี่ย เป็นสีเนี่ย
เฮ้ยพี่คุณน่าจะว่าเห็นตรงนู้นน่ะ อาหารปลาที่มันเป็น
หยิบกินอาหารปลาเนี่ยน้องฟ้าจะว่าขนมเนาะ
น้องว่าขอป้อน
ไปไหนหมดน่ะปลาไปไหน
น้องว่าขอเอาสีสีป้อนมันด้วย
น้องฟ้าไปปลาไปไหนหมดอะนั่นไง
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาใหญ่
น้องว่าอยากป้อนตรงเนี้ยบ้างอะ
ปลาใหญ่
จะได้อยู่
อ้ำ
นึกว่าโยนไปอย่างไกลอ่ะฮาเซนายูเกนาจัง
ไม่มีปลาเลยเนาะเหมือนทำไมไม่กิน
อืม
จะอยู่ฝั่งไหนหมดก็ไม่รู้
นึกว่าว่ามันอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนี้อ่ะนึกว่ารู้สึกเห็นมัน
มันค่ำแล้วปลามันกลับเข้าบ้านแล้ว
เออเดี๋ยวนะบางตัวมันก็มากินข้าว เอาเขี่ยไปเลย
แล้วน้องฟ้าจะเอาสีให้อ่ะอะ
อู้ อุ๊
อ่ะเป็นแบบสีให้อ่ะอะ
อาคุณน่ะถ้าแบบขนมปังแล้วว่าไม่เอาจะเอาแบบสีสี
โอ้ยมันลอยเข้านู่นน่ะใต้นู่นหมดนู่นน่ะ มันลอยไปหมดแล้ว
สงสัยว่ามันอยู่ตรงนั้น
นู่นฝั่งโน้นน่ะ
สงสัยมันอยู่ฝั่งนี้อะดิมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ฝั่งนั้นไม่มีแล้ว
มันไงมิวสิกอะ
โชว์ Let it wish
มิวสิกไม่เห็นหรอก ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร นั่นไง <laughs> ได้กลับบ้าน เออดีมันขึ้นนี่
ไม่ต้องให้
อะไรอ่ะมันคืออะไร
มันขึ้นราลูก
อ๋อลาเฮ้ยว่าเจะปลาเลยโคตรใหญ่เลยอยู่ตรงฟันเนี่ย
มิวสิกเพิ่งมาถึงบ้านนี้หกโมงครึ่งเดี๋ยวจะทุ่มละ
อยู่ตรงฟัน เฮ้ย
เขาเพิ่งมารับไงลูก ไม่ใช่มารับหรอก ครูประเทือง
เฮ้ยนึกว่ามีค้อน
เป็นครูประเทืองเป็นจิตอาสา
นี่นึกว่ามีค้อน นึกว่าจะเอาค้อนให้มันกิน
ไปส่ง เพราะว่าครูประเทืองอยู่ใกล้บ้านมีอา
นึกว่าขอนั่งตรงนี้ดีกว่า
มีอาเขาไปเรียนที่อื่นแล้วนะน้องฟ้า
เรียนที่ไหน
ไปเรียนที่จันทร์มั้งน่าจะเป็นจันทร์นู่นแหละ เพราะว่าแม่มีอาอยู่ที่นู่น
เฮ้ย ค้อนค้อนน้องว่าโยนไปให้พี่เดียว
เพราะว่าป้าเขาไม่เลี้ยงให้
มุดเข้าไปเลย เฮ้ยเมื่อกี้มีปลาดูด
ป้าเขาบอกว่าให้มาเอา
เมื่อกี้มีปลาตัวหนึงดูด
ให้มาเอามีอากลับไปเลี้ยงเองนิสัยดีนะมีอาเนี่ย เรียบร้อย
เฮ้ย ขนมของนี้อ่ะมัน ขนมที่นี้ก็ไม่กินแล้วว่าขอป้อนตรงนี้บ้างเผื่อมี
โอ้โห
เฮ้ยจะดี แล้วก็เอาอาหารปลาไปหย่อนใส่ตรงนั้นแป๊บเดียว มีตัวหนึ่งกินไปหมดเลย
หมดแล้ว ของนี้หมดแล้ว
เหลือของน้องฟ้ามา เอา เอาด้วยกัน
เอาเลย เอาให้มันเลย
ว้าว
ตีให้เลย
อืมอืมเอาอืม
เออ เทหมดเลย แต่ปลาก็ยังไม่มา
ปุ้มปุ้ม
อ้าวสีเธอเนี่ย เอาไหม
โยนทิ้งเลยอะหลอกเล่น
หลอกเล่น
เฮ้ยแล้วก็เจอปลาตัวบุ๋มตรงนี้
อ่ะหลอกเล่นมา
อันนี้ไม่เอาอันนี้แล้วก็ไม่เอา
ฝั่งนี้มันมืดปลามันไม่ออกมา
ฝั่งนั้นมัน มันจะมีเป็นบางตัว วันนี้เต่าไม่มาเหรอแต่ดิตอนน้องฟ้าเด็กๆอ่ะน้องฟ้ามาที่นี่ เราเห็นเต่าอยู่ตรงนี้กับตรงนั้นใช่ไหมเต่าวันนี้มันไม่มา
เอาเมื่อนี้ออมก็หยุด
โอเค ให้เสร็จแล้วกลับบ้านกัน
โกโก้ถังขยะ
โอ้ยไม่เป็น
มีไหมถังขยะ?